สวัสดีครับ วันนี้เราจะมานำเสนอกบ ยักษ์ครับรุ่นพิเศษ จะเปรียบเทียบให้ดูนะครับว่าต่างกันแค่ไหนนะครับ นี่ครับแปดเซน ส่วนนี้ สามจุดห้า ครับ ต่างกันนะครับ วันนี้เราเปรียบเทียบให้ดูว่ามันใหญ่แค่ไหนไอ้ยักษ์ครับ
กบขนาดใหญ่ครับดูแค่ฝ่ามือครับ นี่แม่กบครับไม่ใช่ลูกกบครับ ขนาดเจ็ดเซนครับน้ำหนักดีตีไก่ จับสวยครับ ดูครับ สับนี้ไม่ได้ต่างจากกบเล็กเลยครับ เพราะว่าตัวนี้ ทำมาอย่างดีครับ ครับ เน้นย้ำครับกบยักษ์ครับแม่กบครับ สุดสเกลครับ ฝากโปรโมทว่า ฟ้องไม่กลับเลย นะครับ อยู่นะครับ
กบอะไรฮะ
กบลุงใหญ่ลุงไตเหมียวครับ
ย้ำหน่อยดิย้ำหน่อยดิไต ย้ำหน่อยดิอัดเลยอัดเลยครับ
มันใหญ่มากครับ
อะไรครับ
มันติดต่อครับ
อ้าวชิบหายแล้ว
น่าจะเป็นชะโดครับ อุ้ย
พลาด
ขาดครับ
แย่เลยฮะ
แย่เลยครับ เอาไปพันต่อครับ กบไตเหมียวไปแล้วครับ
ดูสรรพคุณฮะ
ดูครับ ขาดเลยครับ
โดไซส์ไหนครับไต
ตัวนี้น่าจะอยู่ประมาณสามสี่ครับเพราะว่า เป็นช่วงหน้ากัดรังด้วยครับ ตาดำๆ ไปนะครับตุ้นไตเหมียวครับ
ไซส์ไม่เท่าไหร่ เออเกือบแล้วเห็นไหมเกือบแล้ว
ใส่หมีเลยมั้ง เอาแล้วไอ้ยักษ์ไอ้ยักษ์ไอ้ยักษ์ ไอ้ เอาแล้วไอ้ยักษ์ไอ้ยักษ์ไอ้ยักษ์ ไอ้ยักษ์ ไอ้ล่อนด้วย
โอ้โหไอรอนด้วยอ่ะ
ไอ้ยักษ์ครับไอ้ยักษ์ เป็นไงครับ เจอยักษ์เข้าไป วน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  โคตรหล่อเลยครับ
limited เลย
<laughs>
ตั้งแต่มันแรกเลย
วงเลยครับ
โอ้โห
เต็มคำครับ ปลาไม่ได้เล็กครับกบมันใหญ่ <laughs> น้อย ยอด มาแล้วกบไตทัน ดูดดูด นึกว่าไอ้ดำ เต็มคำเลย นี่ครับขนาดกบครับ <laughs>
ตัวเดียว
เอิ่มเลย นี่ครับกบครับตัวใหญ่นะครับ ช่อนงูเห่านะครับ เดี๋ยวเราจะปล่อยนะครับ นี่เลยครับ จัด กบลุงใหญ่นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น limited ครับ ตัวเดียวในโลก ไซส์ขนาด แปดเซนเลยครับ มีตัวเดียวนะครับลุงใหญ่ทำมาฝากโดยเฉพาะ เราจะปล่อยแล้วครับ อนุรักษ์ไว้ ต่อกันใหม่ โอ้ย สุดยอด
เอสเอส มุดใต้ขอนมุดทางไหนวะเนี่ย เสียวขาดใช่ไหม มีเมียถอยหลังหน่อยถอยหลังหน่อย ถอยหลังหน่อย ถอยหลังหน่อยเดี๋ยวจะหาต้น หาต้นต่อให้ได้ก่อน ถูถูนานจัดละ